คือเรื่องเก็บเงินเนี่ยจะต้องไม่มีเก็บเงินนะครับ จะต้องมีที่ค้าขายให้ชุมชน ไม่ว่าจะมาจากตำบลโชคนาสามตำบลปือตำบลอะไรล็อกละ300 บาทอย่างเงี้ยมันคุ้ม ไม่ใช่ล็อกละ4,500
ประชุมหารือจัดงานของดีอำเภอปราสาท
ประชุมหารือมติ ในเรื่องของการจัดงาน ประจำปีของอำเภอปราสาทเราซึ่งได้เคยจัดงานมา2 ครั้งนะครับแล้วก็วางเว้นไป2 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ
เพื่อให้มันเกิดความพร้อมในอำเภอของเราผมเห็นด้วยอยู่สินค้าหลากหลายนะครับ ของอำเภอเสริมสารมันมีกลุ่มหลายกลุ่มเยอะนะครับเยอะมากนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ระดับอำเภอเองที่ต้องประสานงานเพื่อจะโชว์สินค้าตัวนี้ให้มันเกิดขึ้นได้แต่ว่ามันต้องพร้อมไปก่อนนะครับอยากให้พร้อมไว้ก่อนแต่ถ้าช่วงนี้ถ้าความรู้สึกของผมก็ยังไม่พร้อมพอนะครับยังไม่พร้อมพอเพราะว่าแผนงานที่เราทำงบรับจ่ายต่างๆนั้นอาจจะบกพร่องไปนิดหนึ่งแต่ว่าวัฒนธรรมประเพณีเหมือนท่านนายกเทศมนตรีของแอนท่านพูดถึงว่าใช่แต่ของเราก็ทำอยู่แล้วในเขตตำบลของเรา วัฒนธรรมของอำเภอ ก็แล้วแต่ว่างบประมาณเราก็ต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีส่วนไหนบ้างที่ต้องมาเป็นค่าใช้จ่าย
ที่คือถ้ามอบให้ organize เนี่ยก็ต้องแบ่งโซนกันนะครับในวิธีการจัดงาน หมายความว่าโซนเนี้ยอำเภอเป็นเจ้าภาพจะจัดงานของ organize ให้เขามาขายที่ได้ แต่ organize จะไม่มีสิทธิ์มาบัญชาการไอ้ที่ที่จะให้ชุมชน หรือคนเขามาขายอีกซีกหนึ่งแต่เมื่อแต่ก่อนนี้มันมอบไปเขาไปเลย อย่างประชาชนจะมาขายเป็นล็อกละ 4,500 เงี้ยเขาก็ไม่ไหวนะครับ แล้วก็อย่างกรรมการจะพาลูกเขามาไปประกวดร้องเพลง ลูกเด็กมาร้องคนหนึ่งมาตั้งมา7 คนเสียเงิน7 คนนะครับ มันก็ใช้ไม่ได้เพราะเราใช้งบประมาณหลวงแผนปรับแผนเลยปรับแผนท่านประหลัดก็ปรับเลยไอ้ท่านจะบอกว่าทำไปมันช้ามันยากมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันอยู่ในหมวดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอยู่แล้วส่งเสริม ตั้งไว้สัก200,000 บาท นะครับท่านจะบอกว่าไม่มีเงิน นะครับเจ้าหน้าที่งบประมาณกรรมการที่จะจัดงานเนี่ย ต้องให้มีองค์กรปกครองท้องถิ่นเข้าไปร่วมด้วยสัก3 ท่าน แต่เรื่องประเด็นหลักเลยคือเรื่องเก็บเงินเนี่ยจะต้องไม่มีเก็บเงินนะครับจะต้องมีที่ค้าขายให้ชุมชน ไม่ว่าจะมาจากตำบลโชคนาสามตำบลปือตำบลอะไรล็อกละ300 บาทอย่างเงี้ยมันคุ้มไม่ใช่ล็อกละ 4,500 คำหนึ่งตรงนั้นอะไรก็จัดไม่ได้และไอ้เทศบัญญัติ นี่มันจะสิงหากันยาแค่ปรับไปอยู่ในหมวดขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอยู่กองการศึกษาหรือว่าอยู่กองการอะไรของอบตไม่มีกองการศึกษาใช่ไหมครับ มันปรับแป๊บเดียวเรียกคณะกรรมการปรับแผนมาท่านก็ตั้งเองทั้งนั้นเชิญเข้ามาชาติ คณะกรรมการจากตลาดไอ้หาพวกนี้ใช้ตังค์แล้วผมเป็นคนโอนงบประมาณไปอ่ะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคณะกรรมการพวกนี้ต้องเป็นคณะการอนุคณะกรรมการ กรรมการหลักต้องเอาจากนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับปลัดเนี่ยเข้ามานะครับ ส่วนนายอำเภอจะเป็นแม่งานนายอำเภอก็บอกว่าคนเนี่ยเป็นของอำเภอทั้งหมดก็ใช่เขาเสียภาษี เราก็จัดงานขนบธรรมเนียมกับท่าน คือ ปรับแผนใส่งบประมาณลงไป เสร็จปุ๊บท่านก็เตรียมงาน สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา4 เดือน จังหวะเขาขายข้าวเกี่ยวข้าวเนี่ยเขามีเงินมาเที่ยว
รับรองเรื่องวิธีการงบประมาณเราว่าเราไม่ขัด มีวิธีเราออกหมด แต่ที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่า ในการทำงานเหมือนอย่างที่ปออนว่า สุดที่สุดแล้วในการรายงานผลท้องถิ่นเป็นผู้รับผิดชอบ ต่อการรายงานหรือชี้แจงกับหน่วยตรวจสอบ ดังนั้นเราจึงอยากจะบอกว่าเราสนับสนุนอำเภอทุกเรื่อง
มันเป็นงานส่วนรวมของอำเภอ นะครับ ทุกคนก็ช่วยกันนะครับ แต่อะไรก็ตามถ้ามันเกิดปัญหาขึ้น แต่ถ้าเราทุกคนเนี่ยมีเจตนาดีนะครับ คิดเพื่อส่วนรวมนะครับ อยากให้มันเกิดประโยชน์ต่ออำเภอเนี่ยนะครับ มีอะไรที่มัน ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็มาช่วยกัน เป็นเจ้าเดียวที่เขาเคยจัดเมื่อคราวก่อนเนี่ยแหละ แต่ผมไม่อยากพูดอะไรมากนะครับเขาก็พาดพิงคนนู้นคนนี้แหละ แต่ผมก็รับฟังเฉยๆนะครับ ตามตื้อผมตลอดนะครับ เสนออย่างนู้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมก็บอกเขาว่า ถ้างานมันไม่ดีผมต้องรับผิดชอบ
ท่านนายอำเภอครับวันนี้ สรุปในที่ประชุมอย่างไรครับ
วันนี้เป็นการประชุมหารือมติ ในเรื่องของการจัดงาน ประจำปีของอำเภอปราสาทเราซึ่งได้เคยจัดงานมา 2 ครั้งนะครับ แล้วก็วางเว้นไป 2 ปีเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ พอมาปีนี้เนี่ยเริ่มเบาบางลงก็เลย ได้สอบถามความคิดเห็นนะครับ เพราะว่ามีบางหลายท่านก็อยากจะ ให้จัดงาน เพราะว่ามันจะเกิดประโยชน์กับอำเภอครับซึ่งวันนี้ก็ได้พูดคุยกันที่ประชุมส่วนใหญ่ก็มีมติเห็นชอบนะครับ ให้จัดงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของ รายละเอียดต่างๆ ซึ่งอาจจะมี ข้อบกพร่องที่ผ่านมานะครับ ก็เราก็จะนำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพื่อที่จะ ให้เกิดประโยชน์ ในภาพรวมของอำเภอนะครับ เพราะอันนี้ถือว่าเป็นงานอำเภองานใหญ่ นะครับ ก็ อำเภอเราก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของ การประชาสัมพันธ์กระตุ้นส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวต่างๆ จะเห็นดีให้ ในหลักการนะครับ เห็นดีให้จัดงาน ของดีอำเภอปราสาทและงานกาชาดประจำปี 2506 ประจำปี 2566 นะครับนะเพราะปีงบประมาณ 66 นะครับ ในช่วงปลายปีนี้ หรือไม่ครับ ถ้าใครเห็นด้วยยกมือขึ้นครับ เจ้าหน้าที่ช่วย ไอ้ปุ้ย ดูด้วยใครยกมั่ง ใครไม่ยกก็ลงไว้ด้วยคนไหนยก คนไหนไม่ยกก็จดไว้ด้วยเป็นมติ20 มือนะไม่เกิน20 มือ เอาใครไม่เห็นด้วยยกมือขึ้น